ในบ่ายวันหนึ่งที่มีลมพัดแรงบนเนินเขาที่ปกคลุมด้วยหญ้าสีเขียว สามสหายนักวิทย์กำลังเล่นว่าวกันอย่างสนุกสนาน ว่าวรูปปลาหมึกของนิวตรอนลอยสูงขึ้นไปบนฟ้า แต่แล้วลมกระโชกแรงก็พัดมาทำให้เขาต้องจับสายป่านไว้แน่น
โอ้โอ้พี่อะตอมครับ ลมแรงจังเลย เหมือนมีคนยักษ์กำลังเป่าลมใส่ว่าวของผมอยู่เลยครับ ลมพวกนี้มาจากไหนหรอครับ
<laughs> ไม่มีคนยักษ์ที่ไหนหรอกนะนิวตรอน ลมก็คืออากาศที่กำลังรีบเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเท่านั้นเอง
อากาศเดินทางหรอครับ
ถูกต้องครับ กำลังเปิดแผนภาพการเคลื่อนที่ของมวลอากาศ
โปรตอนฉายภาพโฮโลแกรมของโลกที่กำลังได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์
การเดินทางของอากาศเริ่มต้นที่พระเอกของเราดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์ให้ความร้อนแก่พื้นโลกไม่เท่ากันนะ บางที่ก็ร้อนกว่า บางที่ก็เย็นกว่า ตรงที่พื้นดินร้อนมากๆ อากาศที่อยู่เหนือพื้นก็จะร้อนตามไปด้วย พออากาศร้อนมันจะเบาแล้วก็ลอยตัวสูงขึ้นไป เหมือนบอลลูนเลย ในขณะเดียวกัน ตรงที่พื้นเย็นๆอย่างทะเล อากาศก็จะเย็นและหนักกว่า มันเลยจมตัวลงต่ำ
โฮโลแกรมแสดงภาพทั้งสองบริเวณพร้อมกัน และนี่คือช่วงเวลาที่ลมถือกำเนิดขึ้น
และนี่คือส่วนที่สนุกที่สุด เมื่ออากาศร้อนลอยขึ้นไป มันก็ทิ้งที่ว่างเอาไว้ อากาศเย็นที่หนักกว่าก็จะรีบวิ่งเข้ามาแทนที่ทันที
การเคลื่อนที่ของอากาศจากบริเวณความกดอากาศสูง ไปยังความกดอากาศต่ำ นี่เองที่ทำให้เกิดลมครับ
โฮโลแกรมซูมออกมาให้เห็นภาพของทั้งโลกอีกครั้ง เผยให้เห็นกระแสลมขนาดใหญ่ที่พัดหมุนวนอยู่ทั่วทั้งดาวเคราะห์
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาและทั่วทุกมุมโลกเลยนะ ทำให้เกิดเป็นกระแสลมขนาดใหญ่ที่กำหนดสภาพอากาศของโลกเรา
โฮโลแกรมหายไป นิวตรอนหลับตาลง และยื่นมือออกไปสัมผัสกับลมที่พัดผ่านอย่างแท้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ที่เรารู้สึกเย็นๆ ก็คืออากาศที่กำลังรีบเดินทางอยู่นี่เอง
อะตอมชี้ไปที่กังหันลมที่หมุนอยู่ไกลๆ เป็นตัวอย่างของการใช้ประโยชน์จากพลังงานลม
และลมที่เกิดจากธรรมชาติก็มีพลังมหาศาลเลยนะ เราสามารถใช้พลังงานลมมาผลิตไฟฟ้าได้ด้วย
เมื่อเข้าใจความลับของลมแล้ว การเล่นว่าวในบ่ายวันนั้นก็สนุกขึ้นกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า
เอาล่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าลมมาจากไหน ก็ถึงเวลาเล่นกับสายลมให้เต็มที่เลย
เย่ ไปกันเลย
การสำรวจในวันนี้สำเร็จไปด้วยดี ถ้าเพื่อนๆสนุกและได้ความรู้ไปกับพวกเราแล้วก็
ช่วยกดไลค์ให้พวกเราหน่อยนะครับ มันเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลย
และอย่าลืมกดติดตาม พร้อมสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดภารกิจสำรวจครั้งต่อไปของเรานะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย